หลังจากที่มีการร้องเรียนกันมานานนะคะ โดยล่าสุดศาลสูงสุดของแคนาดาค่ะ ได้ตัดสินให้การการุณยฆาตคนไข้โดยแพทย์นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้หลังจากนี้ผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่มีสิทธิ์ที่จะจบชีวิตลงอย่างสงบ โดยได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์ได้ค่ะ ศาลสูงสุดของแคนาดาตัดสิน ตัดสินให้แพทย์สามารถทำการุณยฆาตคนไข้ที่ไม่สามารถรักษาเยียวยา หรือมีอาการปางตายได้ ถือเป็นคำตัดสินครั้งประวัติศาสตร์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ศาลได้ตัดสินให้การการุณยฆาตมีความผิด ซึ่งผู้ฝ่าฝืนจะถูกลงโทษจำคุก สิบสี่ ปี โดยคำตัดสินดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มเสรีภาพพลเมืองแห่งบริติชโคลัมเบียได้ยื่นเรื่องต่อศาลให้พิจารณาสิทธิในการตายของผู้ป่วยสองคน นั่นคือเคคาร์เตอร์และกอเรียเทเลอร์ ซึ่งปัจจุบันได้เสียชีวิตแล้วจากโรคเรื้อรัง เนื่องจากอวัยวะเสื่อมสภาพ โดยทั้งสองคนต้องทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากก่อนเสียชีวิต โดยตัวแทนจากกลุ่มเสรีภาพพลเมืองแห่งบริติชโคลัมเบียได้กล่าวแสดงความยินดี หลังจากที่ศาลสูงสุดมีคำตัดสินในลักษณะเช่นนี้ เพราะผู้ป่วยบางคนนั้นมีความต้องการที่จะจบชีวิตลงอย่างสงบ มากกว่าการทนทุกข์ทรมานจากโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ ด้านทนายความของเคคาร์เตอร์และกอเรียเทเลอร์ก็แสดงความเห็นว่ากฎหมายเดิมที่บังคับใช้อยู่นั้นเป็นการกีดกันผู้ป่วยใกล้ตาย เพราะพวกเขาไม่มีสิทธิ์ในการจบชีวิตของตัวเอง หากแพทย์ไม่ให้ความร่วมมือดังนั้นจึงถือเป็นย่างก้าวสำคัญที่ศาลแคนาดามอบสิทธิดังกล่าวให้กับผู้ป่วยใกล้ตายค่ะ แต่อย่างไรก็ตามศาลได้ระบุอย่างชัดเจนว่าการที่แพทย์จะทำการุณยฆาตได้นั้น ผู้ป่วยคนนั้นๆจะต้องบรรลุนิติภาวะแล้ว และแม้ว่าจะมีอาการป่วยที่ไม่สามารถเยียวยาได้ แต่หากว่ายังไม่มีระยะสุดท้ายหรือว่าใกล้จะตายจริงๆ แพทย์ก็ยังไม่สามารถที่จะทำการุณยฆาตได้ ขณะเดียวกันกลุ่มเคร่งศาสนาจำนวนหนึ่งก็เริ่มออกมาต่อต้านคำตัดสินดังกล่าวแล้ว และมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง โดยหลังจากนี้รัฐบาลแคนาดาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำหน้าที่ร่างกฎหมายที่อนุญาตให้แพทย์สามารถทำการุณยฆาตได้ โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปี กฎหมายดังกล่าวจึงจะแล้วเสร็จและสมบูรณ์ค่ะ โดยปัจจุบันหลายประเทศในยุโรปรวมถึงบางมลรัฐของสหรัฐอเมริกาได้กำหนดให้การทำการุณยฆาตโดยแพทย์นั้นเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย ซึ่งกอเรียเทเลอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ตัดสินใจเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์เพื่อที่จะจบชีวิตของตัวเอง เนื่องจากกฎหมายสวิตเซอร์แลนด์นั้นรองรับเรื่องนี้